สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่าชาแนลนะครับผม ครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้ามาเล่าเรื่องตัวเลขแนวทางให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มื้อนี้ก็มาสิเดิกๆ แน่แล้วนะครับ จิ้งหรีดก็ฮ้องนะครับพี่น้องนะครับ รบกวนบ่เท่านั้นละนะครับผม ตัวเลขนะครับ แนวทางที่จะเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับ เป็นคลิปที่ทุกคนรอคอยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เลขวิ่งล่างอย่างเดียวพี่น้องนะครับผม สำนักที่ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับพี่น้อง มีหลายสำนักเลยพี่น้องนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้นะครับ แต่ละสำนักนะครับก็เด็ดๆ เด่นๆ ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปู่ 40 นะครับ ดอลลาร์ได้ลงไปแล้วนะครับพี่น้อง เข้าไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แล้วก็ปู่ 38 นะครับ ได้ลงไปแล้วนะครับ ปู่ 72 พี่น้อง ลงคู่ให้แล้วนะครับพี่น้อง ลงชุดเด่นคู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปรับชมกันได้นะครับ พ่อสีเลขวิ่งนะครับ ดอลลาร์ก็ได้ลงไปแล้วนะพี่น้องเนาะนะครับ คุณยายหน่อยฝันก็ได้ลงไปแล้วนะครับ คลิปใดนะครับที่ท่านผู้ชมนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่ยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมเนาะพี่น้อง สามารถเข้าไปรับชมกันได้ย้อนหลังนะครับ และก็ล่าสุดมื้อนี้นะครับ เป็นเลขของพ่อพรนะครับ กับของพ่อแต้มนะครับ เซียนบ้านดุงกับเซียนไชยวานนะครับ พี่น้อง เพิ่นได้นัดพ้อกันนะครับ เอาแนวทางมาแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้คือเก่านะครับ ปู่ 45 นะครับ ก็ลงไปแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเลขซอง แล้วก็เลขชุดถล่มเจ้ามือนะครับ ผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับ ของปู่ 45 นะครับ ก็เหลือเลขซองละ 500,000 นะครับ เดี๋ยวดอลลาร์จะไปตามให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม มื้อนี้นะครับ เฮาสิมาเบิ่งเลขวิ่งล่างอย่างเดียวพี่น้องนะครับ FC หลายท่านนะครับ ได้สอบถามกันเข้ามาเนาะพี่น้อง ดอลลาร์ก็ฟ้าวไปตามให้นะครับ ก็ได้โทรไปคุยกับคุณพ่อนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้คุยกันโดนแน่พี่น้องนะครับ มันก็เลยค่ำแล้วนี่นะครับ โทรคุยกันหลายมื้อหลายรอบแล้วพี่น้องนะครับ ตั้งแต่ต่องวดมาดอลลาร์ก็ได้ไปถามเพิ่นนะครับ หลังจากนั้นมาสองสามมื้อก็ถามนะครับ มี FC สอบถามกันเข้ามาก็ฟ้าวไปถามมาให้นะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็เลขชุดนะครับ มีหลายท่านนะครับ ได้สอบถามกันเข้ามาพี่น้องนะครับ รออีกจักมื้อสองมื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ดอลลาร์ได้ไปสอบถามเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นว่าประมาณมื้อสองมื้อนี่ล่ะนะครับ ก็สิได้มาให้นะครับ พี่น้อง เลขชุดงวดที่ผ่านมานะครับ ได้มาเป็นงวดแรกเข้าเต็มๆ พี่น้องนะครับผม งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ รอติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เว้าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้อง เว้าให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผม เดี๋ยวตัวเลขจั่งเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม บอกกันก่อนนะครับ ทักทายกันก่อนนะครับผม ผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆ นะครับ รับชมครั้งแรกนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับ FC นะครับที่ติดตามดอลลาร์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องนะครับ พอคลิปใหม่มามันก็จะได้เด้งขึ้นเลยนะครับ ก็จะได้เปิดเบิ่งกันในทันทีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ฝากไว้อีกจักช่องหนึ่งนะครับ ฝากไว้เป็นลูกในบ้านนะครับ เป็นหวานในสวนนะครับ พี่น้องครับผม เอาแนวทางมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าสำนักใดหลุดแน่นะครับ เขานำกะกราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวเลขมันก็มีเข้ามีหลุดแบบนี้แหละนะครับ ผม คือจั่งเพิ่นว่าคาดสิได้มันก็บินมาคือนกเจ้านะครับ คาดสิบ่ได้มันก็บินเจ้ยเจิดหนีสนว่านะครับ มันเป็นดวงไผดวงมันนะครับ เว้ามาหลายแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิมาเบิ่งตัวเลขนะครับ ตัวเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ที่คุณพ่อเพิ่นเคยให้นะครับ ตอนนี้เพิ่นให้มาสองตัวพี่น้อง แต่งวดนี้มาแปลกนะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งนำกันเลย แปลกจังใดนะครับ ผม นี่ครับ เว้าหลายแล้ว <laughs> ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผม ที่ดอลลาร์ว่าแปลกนะครับ พี่น้องนี่ครับ คุณพ่อเพิ่นให้มาเรียบร้อยนะครับ 3 กับ 7 พี่น้องนะครับ 3 กับ 7 วิ่งล่างอย่างเดียว เด่นที่ 7 เด้อพี่น้องนะครับ คันตัวเดียวคุณพ่อเพิ่นให้ 7 นะครับ คันสองตัวนะครับ เพิ่นให้มา 3 นะครับ แต่ส่วนมากนะครับ ตัวเด่นเพิ่นสิบ่ค่อยเข้าเด้อพี่น้อง สามงวดติดแล้วนะครับ ที่เข้าตัวรองนะครับ FC หลายท่านก็จับทางถืกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็สิเอาตัวรองของคุณพ่อเพิ่นไปจับคู่เอานะครับ งวดนี้ที่ดอลลาร์ว่าแปลกนะครับ พี่น้อง ก็ได้คุยกันกับคุณพ่อเพิ่นโดนเติบนะครับ คุณพ่อเพิ่นว่าสูตรคำนวณนะครับ ประมาณ 30 กว่าสูตรพี่น้องนะครับ ได้มา 7 นี่ครับพี่น้อง 7 นี่ 10 กว่าสูตรนะครับ คุณพ่อเพิ่นเลยเด่น 7 ให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผม อันนี้เว้ารายละเอียดให้ฟังนะครับ ส่วน 3 นะครับ เก้าสูตรพี่น้องที่มันเข้านะครับ แล้วคุณพ่อบอกว่าม้ามืดสิมาเด้อ คันมันหลุดนี่เพิ่นว่านะครับ เพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดติดแล้วครับ ชุดนี้นะครับ ผม คุณพ่อเพิ่นว่าม้ามืดตัวนี้นะครับ มันกำลังมาแฮง สูตรนี้คือกันนะครับ ผม สูตรที่มา 8 นี่ เพิ่นว่ามันมาหลายงวดคือกันนะครับ แต่งวดนี้มันมาบ่คือหมู่ มันมา 8 ว่าซั่นนะครับ 8 สูตรนะครับ ที่มาชน 8 นะครับ เก้าสูตรนะครับ มาชนที่ 3 พี่น้องนะครับ ส่วนมาชนที่ 7 นี่ 10 กว่าสูตรนะครับ นี่ครับผม คันมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ตัวเลขหลุดไปนำนะครับ ที่คุณพ่อเพิ่นเว้าให้ดอลลาร์ฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดที่คุณพ่อเพิ่นได้เว้าให้ฟังนะครับ แต่จังใดเพิ่นก็ยังเด่น 7 นะครับ พี่น้อง ระวัง 3 ดีๆ นะครับ ตัวรองของคุณพ่อมักสิมาเด้อพี่น้องนะครับ สามงวดติดแล้วนะครับ ที่มาตัวรองนะครับ งวดนั้นนะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มา 9 กับ 0 ก็มา 0 พี่น้อง 10 นะครับ งวดต่อมาคุณพ่อเพิ่นให้มา 7 กับ 8 เด่น 7 ก็มา 8 พี่น้อง 58 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อเพิ่นให้มา 0 กับ 1 เด่น 1 พี่น้อง มา 0 นะครับผม งวดนี้นะครับ เพิ่นให้มา 3 กับ 7 เด่น 7 พี่น้องนะครับ ระวัง 3 ดีๆ นะครับผม อันนี้คือดอลลาร์เบิ่งตามสถิตินะพี่น้องเนาะนะครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอไว้เลยพี่น้องนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเด้อนะครับผม แคปหน้าจอกันไว้ เอาไปจับคู่ใส่กับชุดที่เฮามักนะครับผม มักตัวใดชอบตัวใดนะครับ ลองเอาไปจับคู่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้าไผที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนพี่น้องนะครับ อย่าฟ้าวตัดสินใจก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮาเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกนะครับ อาจสิดวงนะครับ ดวงไผดวงมันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับผม เอาก็กับแย่ก็มาฮ้องแล้วนะครับ ดึกๆ ค่ำๆ พี่น้อง เสียงจิ้งหรีด เสียงจิ้งหรีดบ้านเฮานี่ล่ะ จิ้งหรีดหรือจิโปมหมู่นี่นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผม มื้อนี้อาจสิเว้าหลายแหน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็อยากทักทายพี่ทักทายน้องนะครับผม ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี รวยๆ เฮงๆ กัน คู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ จากทางช่องนะครับผม สวัสดีครับ